สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2568 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านธวัชดินแดงนะครับตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำชีนะครับนี่คือแม่น้ำชี นะครับวันที่ 24 กันยายน 2568 นะครับ นี่แม่น้ำชีก็ขึ้นสูงนะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับอันนี้เป็นเรือของชาวบ้าน ที่หาปลาผมยืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับ ผมอยู่ฝั่งของอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับด้านนี้ นะครับข้ามสะพานไปก็จะเป็นเขตอำเภอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นตำบลเกาะแก้วนะครับ ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องดูสถานการณ์ของแม่น้ำชีนะครับ นี่ครับสะพาน อันนี้คือรถที่มาตลาดนะครับก็จะจอดบนสะพานก็ได้นะครับเพราะว่า เป็นถนนสี่เลนนะครับกว้าง นะครับนี่คือ แม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำชีนะครับกำเนิดที่ อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ บนเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับดงพญาเย็น นะครับ ไหล ผ่านจังหวัดชัยภูมินครราชสีมา จังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไหลไปตกแม่น้ำมูล บริเวณอำเภอ วารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ แล้วก็มีส่วนนะครับที่ผ่าน จังหวัดศรีสะเกษอีกนะครับคืออำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ไปตกแม่น้ำมูล นะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับกับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล อำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ แม่น้ำชีเป็นแม่น้ำที่มีความยาว ถึง765 กิโลเมตรนะครับ เป็นแม่น้ำที่มีความยาว ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ เป็นแม่น้ำสายสำคัญของภาคอีสานนะครับ แม่น้ำที่หล่อเลี้ยงภาคอีสานนะครับ ทำการเกษตร อุปโภคบริโภค นะครับนอกจากนั้นก็ การประมงนะครับ พี่น้องหาปลาจากแม่น้ำชี ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับจากการทำการเกษตรทำไร่ทำนา ปลาแม่น้ำชีอร่อยนะครับ เป็นปลาที่ เกิดจากธรรมชาตินะครับ ปลากดคัง นะครับ ปลาสร้อยปลาเนื้ออ่อนโอ้เยอะแยะนะครับ ก็ถือว่า หล่อเลี้ยงนะครับพี่น้องชาวภาคอีสาน อันนี้เป็น กอสวะนะครับ ที่ไหลมาตามลำน้ำ แล้วมาติดตอหม้อสะพานนะครับ ก็จะกั้นขวางทางน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ โอ้บริเวณนี้คงจะเป็นรถชนนะครับ คงจะเป็นอุบัติเหตุมาชนสะพาน นะครับไม่ทราบว่ารถตกสะพานหรือเปล่านะครับแต่ว่า เสา กั้นสะพานนี่ ขาดเลยครับนี่ โอ้นะครับ ก็ถือว่าชนแรงนะครับ เหล็กขาดไปนี่ก็ถือว่าชนแรง ส้นแห้งครับจนเหล็กขาดพุ่นน่ะเหล็กบักใหญ่ เอานี่ครับ แม่น้ำชี ด้านนี้คือด้านที่ไหลมานะครับจากจังหวัดชัยภูมิ ส่วนด้านนี้ก็ไหลลงไปพุ่นแหละครับจังหวัดอุบลราชธานี รถเยอะนะครับ ปีนี้ก็ถือว่า ไม่มากนะครับแต่ก็เยอะ <laughs> เพราะว่าถ้ามากมันจะท่วมบริเวณนี้ครับ แต่ก่อนจะท่วมเลยบ้านหลังนี้จะท่วม นะครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับพอดีเลิกงานรถเยอะ เลิกงานพอดีครับรถสิหลาย เอาพาพี่น้องเดินเบิ้งนะครับเด้อ เดินชม แม่น้ำชี อันนี้เป็นโรงเบ็ดครับที่เป็นขวด นะครับจะผูกเบ็ด บ้านผมนี่เอิ้นว่าไส้เบ็ดปลาข้าวครับแบบนี้เบ็ดเผือก ย้อนลงไปนะครับที่ได้ปลาใหญ่เช่นปลาข้าวปลาเครื่อง นะครับปลาตัวใหญ่ครับที่ขวดเป็นป้อมเป็นป้อมเลยครับ เอานี่ครับ นี่ครับข้ามสะพานมาจะเป็นเขต เทศบาลตำบลเกาะแก้วนะครับอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าฝั่งด้านโน้นเป็นอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ข้ามสะพานมานี้จะเป็นฝั่งของอำเภอเกาะแก้วนะครับหรือไม่ใช่อำเภอนะครับ เป็นเทศบาลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับผมอยู่ที่ตำบลเกาะแก้วนะครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้คือน้ำท่วมนะครับจากแม่น้ำชีล้นตลิ่งนะครับ แม่น้ำชีล้นตลิ่งขึ้นมาท่วมข้าวนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ ยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าท่วมบริเวณที่ลุ่มๆนะครับ นี่ครับโอ้ก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งด้านขวามือของถนนนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้าย นี่ครับด้านนี้ก็เป็นตำบลเกาะแก้วเหมือนกันนะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่ลุ่มแม่น้ำชีจะ ล้นเข้ามานะครับท่วมเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ เดือนกันยายนจะสิ้นเดือนแล้วครับก็ ปีนี้คงจะท่วมไม่สูงนะครับไม่มากนะครับเพราะว่าเดือนกันยายนใกล้จะหมดเดือนแล้วก็จะเหลือเดือน ตุลาคมประมาณวันที่15ตุลาคม ก็จะลมหนาวมาแล้วนะครับ ก็คงจะหมดฝน นะครับ แต่ว่าบริเวณลุ่มๆแบบนี้ก็ท่วมนะครับนี่ถือว่าท่วม อันนี้คือผลจากแม่น้ำชี ล้นตลิ่งขึ้นมานะครับ เป็น เขตเทศบาลตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับก็ถือว่า ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับน้ำชี นะครับนี่ครับ ล้นเข้ามาเข้าลำห้วย ที่นาบ้างนะครับ เอาเป็นเทศบาลตำบลเกาะแก้วนะครับอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือน้ำจากแม่น้ำชีนะครับที่ล้นเอ่อขึ้นมานะครับท่วมนาข้าว อันนี้เป็นเขตตำบลเกาะแก้วนะครับอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ขึ้นมา สูงเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ท่วม ข้าวหมด จนมิดนะครับก็ถือว่าไม่ตายนะครับแบบนี้ นะครับไม่ตาย นกครับนก นี่นะครับ โอ้นครับแม่น้ำชี นกก็เยอะ เดี๋ยวพาดู ฝั่งด้านนี้นะครับ รถเยอะจริงๆครับถนนนี่เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข2044นะครับ จะเริ่มจาก ตัวจังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทองนะครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2044เป็นถนนทางหลักนะครับเพราะฉะนั้นรถจะเยอะ โอ้ด้านนี้นะครับนี่ถือว่าขึ้นสูง เอาพาดูด้านพาชมด้านนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นคน ลงเบ็ดอยู่นี่ครับ ผมลงมาถ่ายไปจ่อย <laughs> ว่าสิสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้บ่อป่านะครับในแม่น้ำชี เดี๋ยวผมเดินข้ามจากฝั่ง เทศบาลตำบลเกาะแก้วเสลภูมิจะข้ามไปทางฝั่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นตำบลธงธานี นี่ครับแม่น้ำชี อันนั้นเป็นห้องอาหารนะครับที่เป็นแพอยู่กลางน้ำเป็นแพห้องอาหาร นะครับอันนี้ไหลไปทางโน่นนะครับไปจังหวัดยโสธรแล้วก็ลงจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษ นะครับไปยโสแล้วก็ศรีสะเกษแล้วก็อุบลนะครับ โอ้ถือว่าไหลแห้งครับเป็นตะย่านอยู่ด้วยครับนี่ ครับน้ำไหลลอดสะพานมาบริเวณตอม่อ ที่เป็นน้ำวนๆนี่เป็นตอม่อสะพานนะครับ ด้านนี้จะไม่มีสวะนะครับเพราะว่าเป็นด้านทิศใต้ เป็นด้านทิศที่น้ำไหลลง นะครับส่วนด้านทิศเหนือจะมีสวะ สำรวจแม่น้ำชีนะครับให้พี่น้องได้ชม วันที่ 24 กันยายน 2568 บริเวณสะพานข้ามระหว่าง บ้านทวัดดินแดงนะครับตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกับ เทศบาลตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมอยู่ยืนอยู่กลางสะพาน นี่ครับ น้ำที่ไหลนะครับ โอ้ เป็นตาย่านครับเป็นตาย่านน้ำ นะครับไม่ว่าน้ำทะเลน้ำจืดน้ำอะไรเนี่ยโอ้น่ากลัวครับ น้ำนี่ไปได้ทุกที่ครับ ขอให้มีรู เล็ดลอดไปได้ จากรูเล็กๆก็จะกลายเป็นรูใหญ่ๆนะครับจนเป็นแม่น้ำนะครับ มันเป็นของเหลวครับเพราะฉะนั้น มันจะไป ได้ทุกที่นะครับ ถ้ามีทาง นะครับ ไหลแรงมากนะครับ อันนี้จะไหลลงไปทางจังหวัดยโสธร จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปตกแม่น้ำมูล นะครับบริเวณอำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ อันนี้คงจะเป็นที่วัดน้ำนะครับ ทุกวันนี้ จะไม่มีลักษณะแต่ก่อนจะเห็นเป็นเม็ดแต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็น ระบบ คอมพิวเตอร์ไปแล้วครับเดี๋ยวนี้ นะครับก็มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มี แผงอะไรครับรับคลื่น นะครับศูนย์อุทกวิทยาที่3จังหวัดขอนแก่นกรมชลประทาน 043-223-565 เป็นวัดปริมาณน้ำนะครับ โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ โดยใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ นะครับ นี่ครับผ่านแบตเตอรี่ แล้วก็จะสามารถที่จะบอกปริมาณวัดน้ำได้ ว่าน้ำขึ้นสูงขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องไปใช้ไม้เม็ดวัดแล้วทุกวันนี้นะครับ นี่ครับแม่น้ำชี นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับพาพี่น้องดูสถานการณ์ของแม่น้ำชีนะครับ กันยายนก็คงจะเหลือพายุอีกไม่กี่ลูกนะครับ อันนี้คือบ้านธวัชดินแดงนะครับตำบล ธงธานี อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามและชม สวัสดีครับ